สวัสดีเพื่อนๆชาวหลอนไม่เลิกทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมารับฟังเรื่องราวหลอนๆอีกเช่นเคย กับเรื่องราวในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า พี่สาวข้างบ้าน เราเป็นคนจังหวัดลำพูนค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นมาเจ็ดปีก่อน เราต้องอาศัยอยู่หอพักใกล้ๆที่ทำงาน เนื่องจากบ้านอยู่ไกล เดินทางไม่ค่อยสะดวก พอถึงสิ้นเดือนเราถึงจะแวะกลับบ้านทีหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง เรากลับไปบ้านตอนเย็น วันนั้นเป็นวันศุกร์ ไปถึงบ้านประมาณสองทุ่ม ก็นั่งคุยกับพ่อแม่และทานข้าวตามปกติ จนประมาณสี่ทุ่มถึงขึ้นนอน บ้านเราจะเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ ห้องนอนเราอยู่ชั้นสอง เตียงจะติดกับหน้าต่างเลย ถ้านั่งลงบนเตียง ขอบหน้าต่างด้านล่าง จะอยู่ระดับปลายคางเราพอดี เวลามองออกไปจะเห็นบ้านข้างๆได้ชัดเจน คืนนั้นประมาณตีหนึ่ง เราตกใจตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แว่วมาเบาๆ แต่ดังต่อเนื่อง เราลุกขึ้นมามองออกนอกหน้าต่างไปที่บ้านข้างๆ ก็เห็นพี่ฝนยืนหันหลังร้องไห้อยู่หน้าบ้าน เราก็คิดในใจว่า เขาคงทะเลาะกับสามีเขา แล้วหนีกลับมาร้องไห้ที่บ้านแม่ตัวเองแน่ๆเลย พี่ฝนอยู่บ้านข้างๆเรา แต่งงานมีครอบครัวและย้ายไปอยู่ที่บ้านสามี ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี้เอง เรานั่งมองอยู่นาน ก็ไม่เห็นว่าพ่อกับแม่พี่ฝนจะออกมาดูเลย เราจึงเรียกพี่ฝน พี่ฝน เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน แล้วพี่ไม่เรียกพ่อกับแม่ล่ะ พี่ฝนหันมามองแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วก็หันกลับไปร้องไห้อีก เราตัดสินใจออกจากห้องลงไป เพื่อจะไปหาพี่ฝนที่หน้าบ้าน ถามพี่ฝนว่า พี่เป็นอะไร ทำไมไม่เดินเข้าไปในบ้านล่ะ กลัวพ่อแม่จะว่าหรอ พี่ฝนก็ตอบกลับเบาๆว่า เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มาเอง พูดแบบก้มๆหน้า และร้องไห้เบาๆตลอด เราจึงถามย้ำว่า แล้วพี่มีปัญหาอะไรล่ะ ถึงมาร้องไห้ดึกๆแบบนี้ ไม่กลัวชาวบ้านเขาออกมาดูหรอ พี่ฝนเลยเล่าให้ฟังว่า สามีพี่มันจับได้ว่าพี่แอบคุยกับผู้ชายอีกคน มันโกรธมาก ตบตีพี่ และขู่จะเอาปืนมายิงพี่ อีกเดี๋ยวมันก็คงจะตามมาที่นี่แหละ เราได้ฟังก็กลัวจะมีปัญหา เลยดึงมือพี่ฝนมา แล้วบอกว่า งั้นพี่มาหลบที่บ้านน้องก่อน รับรองว่าสามีพี่ตามไม่เจอหรอก แต่พี่ฝนกลับบอกว่า อย่าเลย อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ ให้มันเป็นไปตามทางของมันที่ควรจะเป็นเถอะ แต่เราก็ไม่ยอม พยายามดึงมือพี่ฝนไปที่บ้าน แล้วพาขึ้นมาบนห้องนอนเราจนได้ พี่ฝนนั่งลงบนปลายเตียง ส่วนเราขึ้นไปนั่งที่ตำแหน่งเดิมตรงหน้าต่าง เพื่อรอดูว่าสามีพี่ฝนจะมาไหม เวลาผ่านไปไม่นาน สามีพี่ฝนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านพี่ฝน แล้วตะโกนอย่างหัวเสียว่า อีฝน มึงอยู่ไหน มึงออกมาเลย ตะโกนเสียงดังมาก ตะโกนอยู่ สองถึงสาม รอบ แต่ก็ยังไม่มีใครออกมา เราก็แอบมองพี่ฝน พี่ฝนก็ยังคงนั่งก้มหน้าหันหลังให้เราอยู่ที่ปลายเตียงเหมือนเดิม แต่มีอาการสั่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็น่าแปลกที่สามีพี่ฝนตะโกนออกจะเสียงดังต้องหลายรอบ แต่กลับไม่มีชาวบ้านแถวนั้นออกมาดูเลย แล้วสักพักพ่อกับแม่ของพี่ฝนก็เดินออกมาแล้วพูดว่า มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ตอนนี้ดึกแล้ว กลับไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันเถอะนะ แต่สามีของพี่ฝนกลับตอบว่า ไม่คุยอะไรทั้งนั้น บอกอีฝนลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นกูจะยิงเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้เลย พูดจบ สามีพี่ฝนก็หยิบปืนออกมาจากกระเป๋าทันที ทำให้พ่อกับแม่พี่ฝนตกใจ ร้องบอก อย่าอย่าอย่า อย่าทำ แล้วขณะที่กำลังวุ่นวายอยู่นั้นเอง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากในบ้านและพูดว่า อย่านะพี่ เดี๋ยวโดนพ่อกับแม่ หนูยอมแล้ว หนูจะกลับบ้านพร้อมพี่แล้ว อย่าทำนะ แล้วสามีพี่ฝนก็ยิงผู้หญิงคนนั้น และยิงพ่อกับแม่พี่ฝนร่วงทั้งยืน จนนอนจมกองเลือดกันหมด ตามด้วยยิงตัวเองตายตาม พอถึงจุดนี้บอกเลยว่าเราอึ้งมากๆ หูอื้อ มือเย็น งงและงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะผู้หญิงที่เดินออกมาจากในบ้าน แล้วถูกยิงก็คือพี่ฝนนั่นเอง แล้วคนที่นั่งอยู่ปลายเตียงของเราล่ะ เป็นใคร เราหน้ามืดทันทีก่อนที่สติเราจะดับวูบไป เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือพี่ฝนพูดปนสะอื้นว่า บอกแล้วว่าให้มันเป็นไปตามทางของมันที่ควรจะเป็นเถอะ เรามารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนประมาณหกโมงเช้า มีเสียงคนตะโกนเรียกว่า ไปทำอะไรตรงนั้น เราตกใจตื่นขึ้นมาในท่านั่งที่เตียง แล้วหัวพับพิงอยู่กับตรงขอบหน้าต่าง จนแม่ก็มาเรียกอีก เราจึงได้สติกลับมา เราเล่าทุกอย่างที่เจอให้ฟังทางน้ำตา แม่ได้ฟังก็ตกใจ บอกให้ใจเย็นๆ ฟังแม่นะ พี่ฝนและครอบครัวตายกันหมดบ้านเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว เพราะสามีพี่ฝนหึงที่พี่ฝนแอบมีผู้ชายคนอื่น ถึงได้บุกมาตามพี่ฝนถึงบ้าน แล้วก็เป็นไปตามที่ลูกเห็นนั่นแหละ ตอนนี้บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว แม่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะกลัวลูกจะไม่กล้ากลับมาบ้าน พอแม่พูดจบ เราก็หมดสติไปอีกรอบ พอฟื้นขึ้นมา ก็มีชาวบ้านมากันเต็มบ้านเราไปหมด มีพระมาด้วยรูปหนึ่งค่ะ แม่บอกว่า พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณพี่ฝนให้ออกไปจากบ้านเรา เพราะเราได้ไปพาวิญญาณพี่ฝนเข้ามาในบ้าน เป็นเรื่องราวกันใหญ่โตกันไปทั้งหมู่บ้านเลยล่ะค่ะ ตอนนั้นเราก็ยังพอมีสติบ้างไม่มีบ้าง เพราะยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เจอ ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจาก The Ghost Radio ค่ะ